สวัสดีค่ะ พบกับอรไทย ยู ซี on Tour นะคะ วันนี้แก้วมีสาระดีๆเกี่ยวกับสาวๆนะคะ ที่ชอบทำสีผมเนาะนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนสีผมนะคะ ให้เข้ากับจักรราศีของเรานะคะ ให้เสริมดวงให้ถูกโฉลกนะคะ เรียกเงินเรียกทอง เดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยนะคะ วันนี้แก้วเอามาฝากค่ะ ราศีแรก ราศีมังกร ความที่พื้นดวงของสาวราศีนี้เป็นคนมุ่งมั่น จริงจัง จะทำอะไรก็มั่นใจในตัวเองสุดๆนะคะ ทุกอย่างจะต้องเป๊ะตามระเบียบที่เธอวางไว้ ฉะนั้นโทนสีที่เสริมดวงจะช่วยขับความเป็น working woman นะคะ ของสาวราศีมังกรออกมาได้ที่สุดก็น่าจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ Dark Brown Chocolate Brown เนาะ เพราะจะยิ่งทำให้ดูลุคดูสุขุม น่าเชื่อถือโดดเด่นทางด้านการงานสุดๆไปเลยค่ะ ราศีต่อมาคือราศีกุมค่ะ เป็นสาวร่าเริงยิ้มเก่งที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ชอบซุกซนแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีเป็นเลิศ แบบเธอเหมาะกับสีผมโทนสีดำหม่นและสีเทาหม่นเป็นอย่างมาก เพราะจะช่วยเสริมดวงเสริมบุคลิกให้ดูหนักแน่นน่าเชื่อถือมากขึ้น ลบรังสีความไม่คิดเล็กคิดน้อยเป็นง่ายๆ ชิวๆของสาวราศีกุมลงนะคะ บวกกับเป็นที่เสริมดวงให้ชีวิตมีความก้าวหน้าของราศีนี้เลยค่ะ ราศีต่อมาค่ะ เป็นราศีมีนนะคะ ถือว่าเป็นสาวที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาที่สุดในจักรราศีนะคะ เธอมักจะมีหลากหลายมุมแอบซ่อนอยู่เสมอ ทำให้ชวนติดตามน่าหลงไหล เพราะฉะนั้นสาวช่างฝันจินตนาการล้ำเลิศแบบเธอจึงเหมาะมากกับโทนสีบรอนซ์เข้มน้ำตาลหรือบรอนซ์เข้มประกายทองนะคะ มีเดียมบราวน์นะคะ เพราะสีนี้จะส่งพลังด้านบวกให้สาวราศีมีนทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จไปซะทุกอย่างเลยนะคะ ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากคนรอบข้างนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นราศีเมษนะคะ สาวราศีเมษนะคะ สาวราศีนี้เป็นสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ รักความท้าทายมีรสนิยมสูง มีชอบความหรูหราและก็มีบุคลิกที่น่าเกรงขามค่ะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่เข้ามาทุกรูปแบบนะคะ ฉะนั้นสีผมที่เสริมดวงกับให้ราให้สาวราศีเมษจะเป็นโทนสีแดงเข้มหรือน้ำตาลประกายแดงนะคะ สีโทนนี้นอกจากจะเสริมดวงเรื่องโชคลาภต่างๆให้สาวราศีเมษแล้ว ก็ยังเสริมดวงเรื่องการเงินให้ใช้จ่ายได้คล่องมืออีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่สาวที่เต็มไปด้วยความอ่อนหวานนะคะนุ่มนวลอย่างสาวราศีพฤษภนะคะเป็นราศีของแก้วเองนะคะสาวราศีนี้หลงไหลความเป็นธรรมชาติแต่ก็ไม่หวั่นที่จะเข้าสังคมนะคะชอบเรื่องความสวยความงามและค่อนข้างเจ้าชู้เลยทีเดียวสีที่ถูกโฉลกสุดๆเลยน่าจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนธรรมชาตินะคะเพื่อความ มั่นใจนะคะใครเห็นก็รักก็เอ็นดูจะเจรจาอะไรก็ราบรื่นนะคะเรียกได้ว่าสีโทนนี้ช่วยเสริมดวงให้ราศีพฤษภทุกด้านเลยทีเดียวค่ะ ราศีเมถุนค่ะสาวราศีต่อมาเป็นสาวร่าเริงนะคะช่างพูดช่างคุยปรับตัวเข้ากับสังคมได้เก่งมากนะคะแต่เพราะความรักอิสระขี้เบื่อง่ายไม่ชอบมีอำนาจทำให้สาวราศีมักเจออุปสรรคเรื่องความไม่มั่นใจนะคะในชีวิตเนาะส่วนหนึ่งก็จะมาจากตัวเธอเองนั่นแหละนะคะที่ชอบหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเสมอเพราะอย่างนี้นี่เองนะคะสีที่ต้องเลือกนะคะน่าจะเป็นเลือกซับเลยนะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์หม่นประกายเทานั่นเองค่ะ ค่ะราศีต่อมาเป็นราศีกรกฎนะคะสำหรับสาวราศีกรกฎเธอเป็นคนอ่อนไหวนะคะรักครอบครัวติดบ้านเป็นที่สุดนะคะมีพลังแห่งความเป็นแม่ที่อบอุ่นและพึ่งพาได้นะคะแต่ก็มีแอบขี้น้อยใจนะคะอยู่เหมือนกันเนาะส่วนสีที่เข้ามาเสริมดวงให้กับสาวราศีนี้น่าจะเป็นสีน้ำตาลโกโก้หรือไม่ก็สีน้ำตาลเข้มประกายทองค่ะสีนี้จะช่วยให้โดดเด่นในเรื่องความรักทำให้ใครๆมองแล้วก็รู้สึกไว้ใจเป็นที่เคารพต่อคนรอบข้างนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลยนะคะราศีสิงห์นะคะราศีต่อมาเป็นราศีของแม่เสือสาวจริงๆนะคะเพราะว่าสาวราศีสิงห์เนี่ยเธอมีความเป็นผู้นำสูงปี๊ดเลยนะคะมั่นใจในตัวเองสูงนะคะทำงานเก่งมักเป็นผู้นำในเรื่องต่างๆเสมอนะคะสีที่เหมาะกับดวงชะตาของสาวราศีนี้น่าจะเป็นน้ำตาลแดงประกายทองหรือน้ำตาลแดงทองประกายแดงนะคะเอ่อเพื่อที่จะให้ให้ลดอุปสรรคนะคะลดความวุ่นวายให้ชีวิตราบรื่นแถมสีนี้ยังช่วยเสริมให้ได้โชคลาภด้านการเงินดีขึ้นอีกด้วยนะคะ ราศีกันนะคะสาว professional นะคะตัวจริงช่างเลือกเจ้าระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะเท่านั้นนะคะถึงจะ happy ชอบอะไรที่หรูหราและเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะสีที่ถูกโฉลกกับสาวราศีนี้คือน้ำตาล มะฮอกกานีนะคะหรือน้ำตาลอ่อนหม่นม่วงนะคะเพราะสีนี้จะเข้ามาช่วยแก้ดวงชะตาที่ติดขัด มีอุปสรรคนะคะให้กลายเป็นที่ราบรื่น คลี่คลายได้หมดนะคะแถมสีนี้ยังช่วยเรื่องโชคลาภอีกด้วยนะ ต่อกันด้วยราศีตุลค่ะ สาวฉลาดปากหวานคารมคมคาย มีเสน่ห์ในเรื่องการพูดจาเข้าหาคนอื่นได้เก่งเป็นที่สุดอย่างสาวราศีตุลนั้น เหมาะกับสีผมสีบรอนซ์สว่างและบลอนด์กลางประกายทองอย่างมากนะคะ เพราะเข้ากับบุคลิกที่ดูมีสติปัญญาสูง รักความเที่ยงตรงนะคะ และมีความอ่อนหวานอ่อนโยนซ่อนอยู่นะคะ อีกอย่างคือสีนี้จะทำให้สาวๆราศีนี้ดูสวยเปล่งปลั่งขึ้น เสริมดวงเรื่องความรักสุดๆกันไปเลยค่ะ ราศีพิจิกค่ะ สาวราศีพิจิกจะมีความลึกลับมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ดูเหมือนจะเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยทีเดียวนะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมาก แถมยังเป็นนักเก็บข้อมูลและก็ความลับของเพื่อนๆได้ดีนะคะ เอ่อ แต่ข้อเสียก็คือมักจะเสียใจเพราะความรักอยู่บ่อยๆนะ ฉะนั้นสีที่จะเข้ามาช่วยเรื่องความรักนะคะ ช่วยปลดปัดเป่าเรื่องร้ายๆออกไปก็น่าจะเป็นสีแดงเข้มข้นนะคะ โทนเชอรี่ หรือสีน้ำตาลมะฮอกกานีนั่นเองค่ะ ค่ะ มาถึงราศีสุดท้ายนะคะ ราศีธนูนะคะ สาวราศีธนูนะคะ ที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอนะคะ ชอบการผจญภัยนะคะ ชอบที่จะออกไปเที่ยวทำอะไรใหม่ๆ ให้มันท้าทายตลอดเวลานะคะ บวกกับเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วกล้าตัดสินใจ จึงควรมีสีที่ถูกโฉลกเพื่อเสริมดวงช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆได้นะคะ สีที่เหมาะสมสุดๆเลยก็คือสีน้ำตาลแดงเข้มและสีบรอนซ์เข้มประกายแดงนะคะ ที่จะมาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้านจิตใจและก็ทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นอีกด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสีผมนะคะที่ถูกโฉลกกับราศีแต่ละราศีนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็เลือกนะคะ สีผมที่ถูกใจแล้วก็ช่างที่ถูกใจนะคะทำรับต้อนรับปีใหม่กันได้เลยเนาะนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ